เป็นกำลังใจให้เราใช่ไหม
สาธุ
ดีกว่าหน้าต่างจะปิดหมดนะ อันนี้ยังมีเปิดไว้
ขอให้มีแสงเข้ามา
แง้มๆบานหนึ่งอยู่ก็ยังมีความหวังคนเราอ่ะแค่มีแสงเข้ามาก็มีความหวังแล้ว เราคิดอย่างนี้นะ
ใช่
ความหวังและความศรัทธา
นะใช่
ความหวัง
มันอยู่ความศรัทธาด้วยแล้วก็ความที่อยากให้พื้นที่ตรงนี้น่ะ มัน
มันเจริญ
ดีขึ้นเจริญขึ้นแล้วก็อาจจะมีอาชีพเสริมหลายๆอย่างที่
ครับ
เขาเรียกว่าไม่เคยคิดว่าจะได้มีโอกาสทำก็ได้เพราะว่าเขาเรียกว่าชาวบ้านก็มีความรู้ในการที่จะทำอะไรที่เป็นของฝากอะไรที่
หนึ่งตำบล
คนข้างนอกเขาอาจจะทำไม่ได้
หนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านใช่ไหมฮะ
พื้นที่ของเราไง
เป็นหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านนะฮะ
ใช่บ้านเล็กๆ
บ้านเล็กๆฮะ
บ้านไม่ถึง100หลังคาเรือน
ฮะ
จริงๆถ้าเราสามัคคีกันจริงๆมันดูแลกันไม่ยากนะ
มีโอท็อปมาลงก็ดีนะครับ
ใช่
นั่นแหละ
น่าจะมีแหละเพราะว่าทุกคนน่ะไปอบรมตลอดอยู่แล้ว
อบรม
ครับ
ต่อไปจะยิ่งเยอะกว่านี้อีกป้าแตน
เดี๋ยวจะชวนป้าแตนลงทุน
นั่นแหละทำโอท็อปทำอะไรสักอย่างในโอท็อปในหนึ่งตำบลหมู่บ้าน
โอ้ยเมื่อวันก่อนป้าไปพระธาตุนาดูนใช่ไหม
ครับ
ป้าเห็นกระเป๋าป้าถามว่ากระเป๋านี้เขารับมายังไงเขาอะไรยังไงนะกระเป๋าไม่แพงนะเขาบอกว่ากลุ่มแม่บ้านเป็นคนทำซึ่งเราอาจจะมีโอกาสสนับสนุนกลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้ก็ได้เพราะว่าป้าขอเบอร์โทรเขาไว้แล้ว
ครับ
อาจจะมีกระเป๋าแล้วก็เราจะไปดูกลุ่มที่ว่าถ้าอะไรมันดีขึ้นนะเราจะดูกลุ่มแม่บ้านก่อน ว่าที่ไหนที่เขามีแบบอาจจะมีแบบเป็นเสื้อผ้าก็ได้เป็นกระเป๋าก็ได้ แล้วเราก็ช่วยเหลือเขาอีกทางนึง
จะได้ลืมตาอาปากได้บ้านเรา
ใช่ เรารับมาจาก
จนมานาน
เราถ้าเราจะทำอะไรสักเราจะขายของอะไรเรารับมาจากกลุ่มแม่บ้าน
ครับ
ป้าเอาไก่ย่างมาขายเลยป้า
ไก่ย่างมาขายจะทาน
มันร้อนมันร้อนทำไม่ทันให้คนอื่นเขาทำ
แขกมาว่าแขกอยู่ย่างไก่ขายไก่นะแต่ก็ไม่แน่
ไก่ไม่หมด
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่
อยากจะให้เป็นหัวหน้า
ต้องมีคนมาช่วย
กลุ่มแม่บ้าน
ทำคนเดียวค่ะ
กกอกนะป้าแตนนี่จะแต่งตั้งให้เป็น เป็นกลุ่มแม่บ้านบ้าน
สายมือใหญ่ใช่
เป็นประธานเลยค่ะ จะได้เอาสิ่งดีๆมาให้ เพราะว่าเขาทำได้แล้วครึ่งหนึ่งแล้วนี่
ครับ
ทำความเจริญน่ะป้าแตนกับลุงพลนำให้แล้ว
แล้วก็ค่อยๆศึกษาไปค่ะ
ต่อ
แล้วค่อยๆศึกษาไปนะคิดว่ามันจะต้องมีแบบเขาเรียกว่าไอเดียความคิดอะไรขึ้นมาถ้าหลายๆคนช่วยกันคิดนะจริงๆก่อนหน้านี้ป้าก็ตอนที่มันจะเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็คิดกับทีมยูทูบเบอร์นะบางทีมอะไรเนี่ยที่คิดว่าเอ้ยมีอะไรต้องทำเป็นกลุ่มเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะดีแล้วล่ะ
ไม่ต้องขายหรอกป้าเอาอย่างนี้แหละไม่ต้องขายสิ่งที่มีชีวิตเนาะ
ก็จริงๆอะพื้นที่ปลูกตรงนี้ก็ไปหมดแล้วใช่ไหม
เอาแบบ ที่ว่า
เราก็ต้องหาอะไรทำ
สวยๆ เพราะว่าป้าแตนจะได้สวย
เป็นอาชีพเสริมของเรา
ที่
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรางอมือเท้าอีกไม่ได้
จ้า เดี๋ยวจะให้ป้าแตนนำเลย สินค้า
ก็เห็นว่าแบบคือมันเป็นลายที่ป้าซื้อมานั้นมันเป็นลายผ้าสกลายพื้นบ้านนี่แหละลายผ้าขาวม้าลายอะไรอย่างงี้แต่ว่าราคาไม่แพงนะคะ วันนั้นซื้อมา2 ใบนะพี่รัชนีเนาะ2 ใบเอามาดูก่อน แล้วก็ เดี๋ยวจะไปหาชุดก่อน เห็นว่าชุดผ้าคามมันเลยไปหา ที่เป็นกลุ่มแม่บ้านที่เขาทำอยู่แล้ว
ส่งให้เราเนาะราคาส่งนะ
ครับ
ใช่
เดี๋ยวจะมาทำกัน
รอดูว่า
เป็นสินค้าโอท็อปเนาะ
ใช่ค่ะก็จะดูว่ากลุ่มแม่บ้านกลุ่มไหนที่ มันจะมีไหมนะถ้า FC แถวสกลนครแถวแล้วใกล้ๆนะมีเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านนะ
ครับ
อยากมานำเสนอ
ก็
มาติดต่อ
ผ่านยูทูบเบอร์มาได้นะคะ ถ้าป้าสนใจป้าจะได้มาไล่ขายให้เขาไง
เดี๋ยว
ไก่นี้ไม่เอานะ เพราะว่าค่าเขานะไก่นะไม่เอา
ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ
เอาสวยๆ
เอาเป็น
สิ่งที่สวยๆงามๆมาใส่บ้านกกอก
เป็นเขาเรียกว่าชุดผ้าประจำ
ตระกูลเรา
จังหวัดไม่จังหวัดเกี่ยวกับจังหวัดแต่ละจังหวัด
เอาจังหวัดสุรินทร์
ถ้าป้าช่วยได้นะคะ ป้าก็จะ
นี่มุกดาหารจ้า
จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ก็ได้นะคะผ้าไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะย่าขายผ้าไหม
จ้ะ
ผ้าไหมใช่ไหมเป็น
มีครับมีได้
สวยมากเลย
บ้านผมก็มี
ดังอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรมาแล้วค่ะแล้วก็
ได้
มีไลน์ด้วย add ไลน์
แม่ครูไทย
จะไม่แย่งกันทำไมล่ะ
แม่ครูป้าแต๋น
เราก็จะช่วยสนับสนุนสินค้า
รวมกันเนาะ
ในจังหวัดของแต่ละจังหวัดเหมือนกับเราโปรโมทสินค้าจังหวัดนั้นๆ
อันนี้จังหวัดอันนั้นนะคะ
ด้วย
อันนี้จังหวัดอันนี้
อันนี้เราไม่ยอมนะฮะรัชนีกับพี่อ๋อจะเอาหมี่มาขายแข่งกับเราเราไม่ยอมนะครับ
โอ้ยอิสาขึ้นแล้วนะ
จริงๆนะ จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงอะไรนะเขาเรียกว่าช่วงโควิดนะ
โควิด
โควิดแล้ว
แล้ว
ค้าหลายๆอย่าง
แล้วเราก็บอกว่าหมี่ไปเอาที่ไหนก็ได้ขอให้มีซอสนะ ดูแกล้งประดา
ไม่ต้องเป็นแบบสิน
เป็นของย่าย่าเป็นขนมปังชิคเช็คนะคะ
เป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะ
ใช่
เป็นของฝากขนมปัง
ชาวบ้านก็จะได้มีงานทำเรื่อย
บ้านเชียงมรดกโลก กลุ่มแม่บ้านบ้านเชียงมรดกโลก
ๆต้องมาเสนอ
บ้านผมนะ
ป้าก่อนนะคะว่า ป้าดูแล้วป้าถูกใจโอเค
โอเคเดี๋ยวตัวอย่างมาให้ดูนะตัวอย่างมาให้ดู
ทำอะไรแม่ช่างพงทำอะไร
ทำผ้าพวกเรื่องนี้แหละ
พอหรือว่า
อ๋อนี่เนี่ยเขามีกี่ทอผ้าของเขา
กลุ่มไหโบราณได้ไหมครับป้าบ้านเชียงไหโบราณบ้านเชียงอะ
เขากลุ่มบ้าน
มรดกโลก
แม่บ้านเขาจะมีสำเร็จรูปอะเนาะแต่ทั้งทอทั้งตัดทั้งอะไรพวกนี้มันอยู่ด้วยกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่
แต่ต้องไปหาก่อน แล้วจะมา
รวบรวมกัน
พรีเซนต์ขายเหมือนคนอื่นเขาเราจะได้ทำงาน
เดี๋ยวผมจะเอาไหบ้านเชียงมา
ไหบ้านเชียงมาเลย
บ้านเชียงมรดกโลกครับบ้านผมครับ
อันนี้ของเขา
มี
ตอนนี้
เชียงมรดกครับ
คุยของดีแต่ละจังหวัดนะครับเพราะเรา
แต่ละจังหวัดครับบ้านผมครับ
จังหวัดสองจังหวัด
มรดกโลกบ้านเชียงครับ
ของหมู่บ้านท่าตูมค่ะ
เป็นกลุ่มหมู่บ้านครับ
เอามาลง
ว่าอยากจะมา
ตรงไหนครับ
สุรินทร์จ้ะ
ลงที่กกอกครับผม
ถ้าพื้นที่เขาวัดใหม่เมื่อกี้เมื่อวานใช่ไหมป้าเห็นภาษาคุยนะเขาวัด
ติด มันมีกลุ่มหมู่บ้านอยู่
มันจะเกือบถึงบ้านป้าเลย เพราะฉะนั้นบริเวณบ้านป้าจะเหลือแค่บ้าน ป้าจะทำอะไรไม่ได้ไม่มากนอกจากป้าจะไลฟ์สดขายของนะคะ
ขายของ
สู้ๆ
เห็นบอกว่ามันตอนแรก2 งานกว่า แล้วก็วัดเพิ่มขึ้นมา
ขอบคุณป้าแตนมากนะครับ
เมื่อวานเจ้าหน้าที่พูดว่าตอนแรก
คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง adisorn sakonnakhon ด้วยนะครับ